สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร และท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านคะ คลิปนี้ยังคงเป็นเรื่องปุ๋ยราคาถูกอยู่นะคะ ข่าวสารมีดังนี้ค่ะ ชวนเกษตรกรซื้อปุ๋ยราคาถูก ความคืบหน้าล่าสุด กรมการค้าภายในได้เกาะติดสถานการณ์ปุ๋ยเคมี หลังราคาน้ำมันก๊าซธรรมชาติ ตลาดโลก ปรับตัวสูงขึ้น ยันกระทบราคาในประเทศไม่มาก และราคาทรงตัวมานานแล้ว และยังมีการนำเข้าต่อเนื่อง สต็อกคงเหลือ ศูนย์จุดแปดสาม ล้านตัน ไม่มีปัญหาขาดแคลน ส่วนโครงการเชื่อมโยงขายปุ๋ยราคาถูกให้เกษตรกร ล่าสุดสั่งซื้อแล้วนะคะ ห้าจุดแปดหนึ่ง แสนกระสอบ ได้ส่วนลด สิบสอง ล้านบาท คงเหลือ สองจุดสี่หก ล้านกระสอบค่ะ ชวนเกษตรกร ปลูกข้าว พืชไร่ พืชสวน สั่งซื้อได้ต่อเนื่องนะคะ ร้อยตรีจักตรายอดมณี รองอธิบดีกรมการค้าภายใน ได้ออกมาเปิดเผยว่า กรมได้ติดตามสถานการณ์ การนำเข้าปุ๋ยเคมี ในช่วง แปด เดือน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีปริมาณ สามจุดสี่สี่ ล้านตัน ใกล้เคียงกับการนำเข้าของปีที่แล้ว และสต็อกคงเหลือในประเทศยังมีสูงถึง ศูนย์จุดแปดสาม ล้านตัน ถือว่าเพียงพอต่อความต้องการใช้ และไม่มีปัญหาขาดแคลน แม้ว่าขณะนี้ราคาน้ำมันตลาดโลก และก๊าซธรรมชาติจะเริ่มปรับตัวสูงขึ้น แต่เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนั้น ก็ยังต่ำกว่า ทำให้ผลกระทบด้านราคามีไม่มากนะคะ โดยราคาจำหน่ายปุ๋ยเคมีในปัจจุบันทรงตัวมานานแล้ว และยังถูกกว่าช่วงที่เคยขึ้นไปสูงสุดเมื่อช่วงกลางปีที่แล้ว โดยปุ๋ยยูเรียลดลง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ปุ๋ยฟอสเฟตลด สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปุ๋ยโพรเทสลด สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ปุ๋ยสูตร ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ ลด สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 ลด สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ปุ๋ยสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ลด ยี่สิบห หกเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เพื่อช่วยลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยเคมีให้กับเกษตรกร กรมได้มีโครงการเชื่อมโยงปุ๋ยราคาถูกให้กับเกษตรกร ผ่านสถาบันเกษตรกร โดยได้ร่วมมือกับกรมส่งเสริมสหกรณ์และกรมส่งเสริมการเกษตร เชื่อมโยงปุ๋ยจากโรงงานผู้ผลิต ผู้นำเข้า ยี่สิบหก ราย ผ่านความร่วมมือจากสมาคมการค้าปุ๋ยและธุรกิจการเกษตรไทย และสมาคมการค้าผู้ผลิตปุ๋ยไทย ให้ส่วนลดซื้อปุ๋ยทั้งหมด หกสิบสี่ สูตร จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ รายการนะคะ รวมปริมาณ สามจุดศูนย์สี่ ล้านกระสอบ โดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีสถาบันเกษตรกร สั่งซื้อปุ๋ยแล้ว แปดสิบ แห่ง ปริมาณ ห้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย กระสอบ คิดเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณปุ๋ยที่เข้าร่วมโครงการ มีมูลค่าส่วนลด สิบสอง ล้านบาท โดยรายละเอียดปุ๋ยที่เข้าร่วมโครงการ ได้แก่ปุ๋ยข้าว สูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ จำนวน สี่แสนหกพัน กระสอบ ปุ๋ยฟอสเฟต สูตร สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ จำนวน สามหมื่นสี่พัน กระสอบ ปุ๋ยใช้ผสมปาล์ม สูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ จำนวน เก้าหมื่นสี่พัน กระสอบ ปุ๋ยปาล์ม สูตร ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ จำนวน สามหมื่น กระสอบ ปุ๋ยนาข้าว พืชไร่ สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ จำนวน สามแสนสองหมื่น กระสอบ ปุ๋ยนาข้าว พืชไร่ สูตร สิบห้า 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 จำนวน สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย กระสอบ ปุ๋ยอินทรีย์เคมี พืชทุกชนิด จำนวน สามแสน กระสอบ ปุ๋ยพืชสวน สูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สิบหก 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 สิบห้า เจ็ด สิบแปด สิบห้า สี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง เจ็ด สิบแปด และ ยี่สิบแปด ยี่สิบ ใช้กับมะพร้าว มะนาว ไม้ผล จำนวน สองแสนสี่หมื่นสี่พัน กระสอบ และสูตรอื่นๆ ที่ใช้กับพืชทุกชนิดอีก หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย กระสอบ โดยมีการสั่งซื้อไปแล้วนั้น ห้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย กระสอบ คงเหลือ สองจุดสี่หก ล้านสอบ หรือ แปดสิบเเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่เข้าร่วมโครงการ ขอให้เชิญชวนให้เกษตรกรที่ปลูกพืช พืชไร่ พืชสวน ที่สนใจสั่งซื้อปุ๋ยราคาถูก สามารถติดต่อสั่งซื้อกับสถาบันเกษตรกรที่ตนเป็นสมาชิก และสถาบันเกษตรกรจะเป็นผู้รวบรวมยอดการสั่งซื้อ แล้วแจ้งไปยังสำนักงานสหกรณ์จังหวัด สำนักงานสหกรณ์อำเภอ หรือสำนักงานเกษตรจังหวัดในแต่ละพื้นที่ จากนั้นจะเป็นขั้นตอนการประสานงาน ระหว่างกรมส่งเสริมสหกรณ์ กรมส่งเสริมการเกษตร กรมการค้าภายใน และสมาคมปุ๋ยที่เกี่ยวข้อง ที่จะจัดจำหน่ายปุ๋ยให้ตามที่สั่งซื้อต่อไป ส่วนสถาบันเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล หรือกรณีไม่สามารถจัดหารถบรรทุกไปรับปุ๋ยจากหน้าโรงงานได้ กรมได้ประสานสมาคมขนส่งสินค้าและโลจิสติกส์ไทย ให้เข้ามาช่วยเหลือด้านการขนส่ง และคิดราคาพิเศษให้แก่เกษตรกรแล้ว นี่ก็เป็นข่าวสารดีๆเลยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร หากมีข้อมูลข่าวสารอะไรดีๆ ทางช่อง JURAPORN LET'S GO จะมานำเสนอ เล่าข่าวแบ่งปัน ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ให้ได้รับชมรับฟังกันต่อไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม และขอขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ ด้วยนะคะ